วายหล่นไปแล้ว ค่ะ เก็บตอนที่มันอ่อนๆอ้อๆอร่อยกว่า เอาเน็กไทมาใส่หัว โอ้ยเจ้านี่ ใครสอนเนี่ย สวัสดีค่ะ มาม๊าก้อยแม่น้องเกงกินะคะ คลิปนี้นะคะ มาม๊าก้อยจะพาเพื่อนนะคะมาเก็บผักรอบๆบ้านนะคะ ไปทำอาหารสำหรับลูกชายแล้วก็สามีค่ะ มาดูว่าแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ จะทำอาหารอะไรได้จากผักที่ปลูกเองนะคะ แล้วก็อยู่แบบพอเพียงเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปติดตามมารับชมกันค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ น้องเกงกิเนี่ยก็ได้ขึ้นอนุบาลสองเรียบร้อยแล้วนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่เกงกิโตขึ้นอีกปีนึงค่ะ ก้อยก็จะให้เขารับผิดชอบในเรื่องของตัวเองมากขึ้นค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าเขาปิดเทอมนานนะคะ ความตื่นสายก็เลยบังเกิดขึ้นนะคะ เมื่อเช้าก็เลยรีบชุลหุกกันมากเลยค่ะ ก้อยก็เลยรีบปลุกน้องเก่งมากินข้าวมาอาบน้ำแปรงฟัน แล้วก็แต่งชุดไปโรงเรียนนะคะ ก็เมื่อเช้าก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ รีบชุลหุกมากเลย ค่ะ พอหลังจากที่ก้อยส่งน้องเก่งไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก้อยก็กลับมาที่บ้านแล้วก็เตรียมอาหารในช่วงของอาหารกลางวันให้น้องเก่งค่ะ ปกติแล้วนะคะ น้องเก่งจะกินอาหารที่โรงเรียนนะคะ ในช่วงของกลางวัน แต่ว่าถ้าเปิดเทอมใหม่ในช่วงของอาทิตย์แรกเนี่ย เราจะไปรับน้องเก่งอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งก็คือไปแค่สองชั่วโมงในช่วงของอาทิตย์แรกนะคะ จนกระทั่งเขาเริ่มชินแล้ว อาทิตย์ต่อไปก็จะเต็มวันนะคะ เลิก บ่ายสองโมงเหมือนเดิมค่ะ ในวันนี้ก้อยก็ต้องทำอาหารเที่ยงให้น้องเกงกิด้วย ไหนๆจะทำอาหารเที่ยงแล้วก้อยก็ต้องทำอาหารเย็นให้สามีด้วยนะคะ ก็คือทำทั้งสองมื้อเลย เที่ยงด้วยเย็นด้วย อาหารก็จะค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะคะวันนี้ วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะคะ ของเด็กอนุบาลค่ะ ซึ่งบ้านของก้อยเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนอนุบาลนะคะ เป็นโรงเรียน เนอร์เซอรี่ค่ะ ไม่ใช่อนุบาลเนาะ แต่ว่าเปิดถึงอนุบาลสามเลยค่ะนี่ค่ะ เห็นไหม นี่มีผู้ปกครองมารับเด็กกันนะคะ เดี๋ยวก้อยจะมาเก็บอันนี้ค่ะ ถั่วลันเตาค่ะ เก็บเป็นครั้งที่ร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาก็เริ่มจะวายแล้วนะคะ เป็นถั่วลันเตาแบบกินกินฝักนะคะ กินฝักเนาะ เป็นถั่วลันเตาพันธุ์เล็ก พันธุ์เบานะคะ ก็เห็นไหมคะ มีลูกเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็แต่ว่าข้อเสียของพันธุ์เบาก็คือมันแก่เร็ว ต้องรีบเก็บเก็บทุกวันเลยค่ะ วันละนิดละหน่อยก็ต้องเก็บนะคะเนี่ยค่ะ ก็เก็บไปแล้วนิดนึงเมื่อกี้ก็เลยนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเก็บผักในสวน พอก้อยอยู่ข้างๆโรงเรียนอนุบาลหรือว่าโรงเรียนเนอร์เซอรี่ใช่ไหมคะ มันก็จะมีเสียงเด็กร้องเพลง บางครั้งก็มีเสียงเด็กร้องไห้เนาะ วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกก้อยเพิ่งจะไปส่งเกงกิที่อนุบาลนะคะ อีกที่หนึ่งไปส่งเขามาแล้วนะคะ เกงกิไม่ร้องไห้เลยค่ะ วิ่งเข้าไป ปีนี้เกงกิขึ้นอนุบาลสองนะคะ อันนี้เป็นเก็บอยู่ด้านหลังนะคะ บางทีต้องแอบดูแบบใต้ใบด้วยค่ะ เพราะว่าเขาซ่อนอยู่ค่ะ อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ ซ่อนอยู่จนมองเนี่ยเนี่ยเนี่ย ซ่อนอยู่จนเราไม่เห็นอ่ะ มันเลยแก่นะเห็นไหมคะ ซ่อนอยู่จนไม่เห็นแล้วมันแก่แล้ว มันกินไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เก็บ ก็จะพยายามเอาไว้เมล็ดนะคะ เพราะว่ามันราคาถูกเมล็ดน่ะ อืม วายหล่นไปแล้ว ค่ะ เก็บตอนที่มันอ่อนๆอ้อๆอร่อยกว่า แบบเนี้ย ผัดกินนะคะเพื่อนๆผัดน้ำมันหอยนะหวานนะ อร่อยมากๆเลย กินผักสดๆปลูกเองนี่คือ ถ้าใครได้ลองปลูกแล้วลองกินเองเนี่ยจะ ติดใจค่ะ จะซื้อผักอ่าซุปเปอร์ไม่ได้ละ อืม ว้า ใต้มันก็มีนะคะ เนี่ยก็ต้องเปิดดูนะ ที่เพื่อนเห็นสีน้ำตาลนี่คือเขาถึงใกล้จะหมดอายุแล้วนะคะ แล้วก็จะเริ่มสีน้ำตาลขึ้นมาจากโคนนะคะ ปลายเถาปลายเถาแล้วนะ คือมันปลายฤดูแล้วค่ะ เนี่ยมันก็จะเริ่มแห้ง แห้ง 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 แห้งขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วพอหมดอายุก็จะตายนะคะ แล้วก็เหี่ยวแห้งตายไปตามอายุของเขา แล้วก็ปลูกผักใหม่หมุนเวียนค่ะ นี่เป็นผักระยะสั้นนะคะ ถั่วลันเตาเนาะ ปลูกไว้กันลม กันแสง กันคนดูได้ด้วยนะคะ ก็มันจะมีบางพันธุ์ที่ต้นสูงก็สามารถปลูกกันได้ ไอ้บางพันธุ์มันสูงท่วมหัวเลยนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ที่ไม่สูงมากประมาณเท่าไหร่ก้อยนะ แต่ว่ามันดกมากๆเลยค่ะ เป็นพันธุ์ฝัก ฝัก ฝักแบนนะคะ ฝักลีบ อืม มันจะมีสองพันธุ์ ฝักใหญ่ฝักอ้วนน่ะ สูงมาก เนาะ ก้อยปลูกปีที่แล้ว ปีนี้เป็นปลูกลองฝักแบนดู ก็ถือว่าโอเคนะคะ กินไม่ทันเลยค่ะ เนี่ยก็ขอใช้มือเด็ดให้เพื่อนดูนี่เห็นไหมคะ ก็เด็ดแบบนี้เลย เด็ดตรงขั้วนะคะ ขั้วตรงเนี้ย ถ้ามันเหนียวก็ใช้กรรไกรตัดนะ ก้อยเด็ดจนชินแล้วค่ะ ก้อยเลยคิดว่ามันไม่ไม่เหนียวมากเนาะ เนี่ยค่ะ เด็ดตรงขั้วแบบนี้ พยายามไม่ให้เถามันหักนะคะ ค่อยๆเด็ด อย่างเงี้ยที่เพื่อนเห็นมันฝักเล็กใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันแก่แล้วนะ ฝักเล็กก็แก่แล้วค่ะ เพราะว่าปลูกในกระถางก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่ากับที่เราปลูกในแปลงนะคะ แต่มันก็พอได้อยู่นะคะ มันถือว่าโอเคเลยค่ะ แต่ถ้าให้มันสวยจริงๆก็ต้องปลูกที่แปลงผักอะค่ะ อุ๊ย แก่ <laughs> อยากก็มองไม่เห็นเห็นไหม แก่เลย แก่ด้วยอะ น่าจะเอามาเล็ดแล้วล่ะอันเนี้ย กินไม่ได้ละแข็งโป๊ก เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ก้อยก็เก็บมาได้ขนาดนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ขนาดแบบว่าเก็บดูไม่ดีมากนะคะ เก็บแค่เฉพาะที่เราเห็นนะ อยู่ใต้ใบยังไม่ได้ดูค่ะ ก็ประมาณนี้ ถือว่ามันไม่ได้น้อยเลยนะคะเนี่ย ผัดน่าจะได้สองรอบค่ะ น่าจะผัดได้สองรอบนะคะ เห็นไหมคะ เยอะมากนี่ เดี๋ยววันนี้ก็จะเอาถั่วลันเตาที่เราเก็บได้เมื่อกี้เนี่ยค่ะ เอามาทำการปอกเปลือกแล้วก็ดึงใยออกนะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำผัดนะคะ เป็นผัดถั่วลันเตาน้ำมันหอยแบบง่ายๆนะคะ ให้น้องเกงกิกับพี่โจกินนะคะ วันนี้ก้อยก็ทำผักที่เราปลูกเองง่ายๆนะคะ เอามาทำอาหารง่ายๆ แล้วก็มันก็อร่อยด้วยตัวของมันเองนะคะ อย่างเช่นถั่วลันเตาที่เราเก็บเนี่ยเพราะว่าเราปลูกแบบปลอดสาร มันก็ไม่ใช้สารเคมี แล้วเราก็มันจะมีรสชาติที่อร่อยกว่าหวานกว่า แล้วก็กรอบ เพราะว่าเราเพิ่งเก็บสดๆ แล้วเราก็ทำอาหารเลยนะคะ ไม่ได้ค้างคืน ไม่ได้เก็บนะคะ ไม่ได้เก็บไว้ในตู้เย็นเนาะ เหมือนที่เราซื้อผักตลาด เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะลอกใยออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวผัดนะ เมื่อกี้ก็ทำไปสามอันแล้ว เดี๋ยวก็ทำเพิ่มค่ะ วันนี้เกงกีคงจะหิวมากค่ะ เดี๋ยวก็จะทำทอดไส้กรอกกับทอดเฟรนช์ฟรายให้เกงกีด้วยนะคะ ก็เมนูพิเศษวันนี้ค่ะ ก็ทอดเฟรนช์ฟรายกับไส้กรอกให้น้องเก่งนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ หลังจากเราทอดเสร็จใหม่ๆ เราก็จะแผ่ไว้ให้มันกระจายแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็รอให้เขาเซ็ตน้ำมันนิดนึงแล้วก็โรยเกลือค่ะ เกลือก็โรยแค่นิดเดียวแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เสิร์ฟได้เลยนะคะเกงกิกลับมาบ้านแล้วต้องทำอะไร ล้างมือ บ้วนปาก ล้างเท้า ว่าเกงกิไปเล่นดินมา เสร็จหรือยังครับ
เสียว
อ่ะเสร็จแล้วออกมาปิดไฟด้วยครับ อืม เอาถังน้ำไว้ชิดริมๆหน่อยลูก เดี๋ยวเกงกิเดี๋ยวมามาเดินเหยียบนะ ใช่ใช่เอาเท้าเขี่ยไปแล้วๆอืมเอาไว้ที่ริมสิลูกริมตรงนี้นี่ที่เดิมที่เดิม
คุก
ใช่ ไปออกมาเร็ว เช็ดขาเร็ว ปิดไฟหรือยังครับ
มีไฟครับครับ
โอเค
มีไฟครับ
เช็ดเท้าหรือยังครับ เท้าแห้งหรือยัง
เสร็จแล้วจริงจริงครับ
โอเค เสร็จแล้วรอมามาก่อนนะ มาทำกับข้าวก่อน โอเค
ใช่จริงจริงครับ
วันนี้เดี๋ยวมามาทำเฟรนช์ฟรายให้นะ โอเคไหม
เอลตาเชว
ไม่กินหรอ
กิน
อ่ะ
ต้นสสิงดัง
เสียงดังได้ไหม
ไม่ได้
รอมามานะ อ่ะ เกงกีเปลี่ยนเสื้อผ้าเองครับ อันนี้อะไรอ่ะฮะ เอาเน็กไทมาใส่หัว โอ้ย เจ้านี่ ใครสอนเนี่ย ฮะ มาใส่เสื้อเปลี่ยนเสื้อเลยลูก ใส่ให้ถูกด้านนะนะ ด้านที่มีอัลป้ากำลังสไตล์อยู่ด้านหน้านะกีนะ ใช่เหรอ ถูกเปล่า
อืม
โอเค โอเค เอาเน็กไทมาเก็บมา มามาเน็กไทแพงนะเนี่ย มา เอามา มา มาแขวนไว้
แม่
เอาเกงกีเอามาแขวนให้มามาหน่อยเร็ว นี่นี่ กิแขวนถูกเปล่า
Twenty
ใช่เหรอ
สี่
มั่นใจเหรอ ต้องปะเนี่ย
เสีย
ถูกปะเนี่ย อ่ะ
ใน
เอากลับมาเตะ
ผู้ยาว
ถูกแล้วยัง ทำเรียบร้อย
อ๋อ 間違えちゃった。
ถูกนะ
うん、
โอเค
ยาว
เอาเสื้อ อีกอันนึง เสื้อ
七个。
รีบทำหน่อยแล้วมาทำกับข้าวอยู่เนี่ย เดี๋ยวทอดเฟรนช์ฟรายไม่ทันนี่ ทอดไส้กรอกทำให้เรียบร้อยสิน้องเก่งดูดิ สภาพดิ เห็นไหม อะไรเนี่ย
อืม
ไม่เรียบร้อยจัดให้ดีนี่นี่อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย พี่ทำให้มันดีๆสวยๆเลยลูก ใช่
แซ่
เอาทำให้สวยๆ อันนี้ค่ะต้มปลาที่ก้อยต้มเสร็จแล้วนะคะ ก็เราก็จะตักชิ้นที่มันเป็นเนื้อปลาเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเด้งๆเลย เอามากิน ค่ะมีขิงด้วย ดับกลิ่นคาวนะคะนี่ค่ะปลา เดี๋ยวก็จะเลือกชิ้นเนื้อให้น้องเก่งค่ะใส่กับข้าวไว้ให้เขากิน เอาชิ้นนี้แล้วกันมีเนื้อนี่ค่ะ หรือมันมีกระดูกด้วยค่ะต้องระวัง ปลาบุรินะ นี่ค่ะก็ผักนะคะเราก็ตัดให้เขาค่ะ ตัดให้ ตัดให้มันมีชิ้นเล็กกว่านี้เพื่อจะได้กินง่ายขึ้นนะคะแล้วก็เนื้อไก่ก็ตัด แล้วก็เฟรนช์ฟรายเราก็ตัดให้มันสักประมาณหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะก็ ทำให้เขา แบบนี้ค่ะ พี่กี้เอาผงโรยข้าวไหมครับ เอาปะ เอาผงโรยข้าวไหมลูก เอาไม่เอาไม่ได้ยิน เอานะ โอเคเดี๋ยวมามาใช้ผงโรยข้าวให้นะ อันนี้เป็นรสสาหร่าย ชอบกินสาหร่ายเราอะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยอันนี้นะคะก้อยก็จะโรยงาคั่วให้เขา งาขาวงาดำ อู้
ママ、
อีเดเตอีเดเต ก็ใส่งาดำนะคะ งาดำ
うん。
อันนี้เป็นปลาโอป่นนะคะใส่ให้ด้วยนิดนึง
いいいいい
ก็จะได้
いい
เพิ่มคุณค่าทางอาหาร
い
โอเค โอเคแล้วอ่ะ ก่อนจะกินต้องพูดว่าไงครับ
いただきます。
โอเคครับ
いただきます。
กินกี่กินเฟรนช์ฟรายกับข้าวนะลูก ใช่ไหมห้ามกิน กินกับข้าวนะ อืมอ่ะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว กินให้หมดนะ เนี่ยค่ะก็คือวิธีการอยู่แบบแม่ลูกนะคะ ตอนที่ป้าๆไปทำงานแม่ลูกก็อยู่ด้วยกันแบบนี้ค่ะ หาอาหารกินกันง่ายๆนะคะ เก็บผักจากสวนมาทำอาหารง่ายๆ แล้วก็อาหารที่ชอบแบบนี้นะคะ เขาก็กินได้หมดแล้วก็ กินผักเก่งมากนะคะ สำหรับวิธีการปลูกถั่วลันเตาปลูกผักต่างๆ มาม๊าก้อยก็จะมีอีกช่องนึงค่ะ ชื่อช่องว่าช่อง Koy Garden นะคะ นั้นจะเป็นถ่ายทอดวิธีการปลูกผักต่างๆ แล้วแบบมีเทคนิคต่างๆ แบบไม่กักเลยค่ะ ถ้าใครสนใจปลูกผักด้วยแบบนี้ก็เข้าไปติดตามช่อง Koy Garden แล้วก็ดูคลิปต่างๆได้นะคะ ผ่านทาง playlist หรือว่าทางวิดีโอที่ก้อยแชร์ไว้ใต้คลิปต่างๆ ก็มีให้เพื่อนๆได้เลือกได้ดูกันนะคะ มาม๊าก้อยก็พามาดูแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ